คุณบอยท่าพระจันทร์ที่เคยเล่าประสบการณ์ว่าสมัยที่เขาเป็นเซียนพระหน้าใหม่ไฟแรง เขาเคยถูกคนในวงการเซียนพระเนี่ยแกล้งทำให้ไม่สามารถปล่อยพระองค์หนึ่งที่มีมูลค่าสูงมากๆในตอนนั้นได้ เงินที่ลงทุนไปก็จม ทุกข์ใจคิดอะไรไม่ออก เลยไปอธิษฐานจิตกับคุณแม่บุญเรือนที่วัดอาวุธวิกสิตาราม หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็มีใครไม่รู้เดินมาที่ร้านของเขา และขอบูชาพระองค์นั้นไป ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อทำให้คุณบอยท่าพระจันทร์นับถือคุณแม่บุญเรือนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องที่ 3 เรื่องเงินทองธุรกิจ คุณแม่บุญเรือนท่านมีชื่อเสียงที่เด่นในด้านนี้มากๆ โดยเฉพาะคาถาพระฉิมพีที่สวดทุกวันแล้วการเงินจะราบรื่นขึ้นมากๆ ถ้าไปที่วัดท่านโดยเฉพาะวัดอาวุธวิกสิตาราม เราจะเห็นว่าคนจีนมากราบท่านเยอะมากๆ ซึ่งเราคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศจีนการแข่งขันสูงมากๆ ดังนั้นหากคุณแม่บุญเรือนไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง คนจีนคงไม่แห่กันมาเยอะขนาดนี้ จึงเชื่อได้ว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินทองหนี้สินธุรกิจ สามารถไปขอพรกับคุณแม่บุญเรือนได้นั่น